ดวงชะตาลัคนามังกรจะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้ จะมีความสำเร็จเข้ามาหาลัคนามังกร ไม่ว่าจะเคยมีปัญหาในเรื่องงาน หรือติดขัดในเรื่องการงาน ฐานดวงในเดือนนี้จะกลับตัว มีความสำเร็จรออยู่ สำหรับคนทำธุรกิจ จะมีงานเข้ามาให้ทำเยอะ มีงานที่มั่นคง ทำงานแล้วมีความสุขมากขึ้น จะได้เดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือมีคนไกลเดินทางติดต่อธุรกิจ หรือติดต่อในเรื่องงาน จะมีความสำเร็จลุล่วงไปได้ หรืออะไรที่ยังค้างคาในเรื่องงานเก่าๆ ในเดือนนี้ก็จะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะถูกบททดสอบในเรื่องของวาระกรรม กรรมต่างๆที่ลัคนามังกรเคยกระทำไว้ ใครสะสมบุญมาก ทำกรรมที่น้อย อุปสรรคก็จะน้อยลงไปด้วย ก็จะมีความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ส่วนใครที่ทำวาระกรรมไว้เยอะ ในเดือนนี้ก็จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้เหนื่อยใจเหมือนกันครับ รวมถึงให้ระวังการเดินทางแล้วเจ็บป่วย หรือมีเหตุให้เข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วย ผ่าตัดอุบัติเหตุด้วย และตอนนี้มีเจ้ากรรมนายเวรตามมาติดแล้ว ให้เร่งการทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ หรือปล่อยปลาหน้าเขียง และสวดมนต์อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบมนุษย์ หรือดวงวิญญาณก็ดี หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับการทำแท้ง ไม่ทางตรงหรือทางอ้อม ก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆครั้ง ในเดือนนี้ก็จะผ่านปัญหาอุปสรรค และเดินไปถึงความสำเร็จได้ไม่ยากครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้จะมีความกังวลใจในต้นเดือน เรื่องการเงินอยู่บ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ และจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง อาจจะเป็นคู่ครองของลัคนามังกร หรือคนห่างไกล หรือคนในครอบครัวของลัคนามังกรเองก็ได้ ในช่วงเดือนนี้จะมีความกังวลใจทุกข์ใจอยู่บ้าง บางทีปัญหาก็ยังไม่เกิดก็นำไปคิดให้เป็นทุกข์ บางครั้งลัคนามังกรต้องปล่อยวางบ้าง แล้วทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ในเดือนนี้จะได้เดินทางไปติดต่อธุรกิจ หรือในเรื่องงาน จะได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำอีกด้วย จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนเดินทางอยากให้ลัคนามังกรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง หรือที่ทำงาน หรือที่ร้านค้าก่อนเดินทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครองให้ลัคนามังกร และอวยพรให้สำเร็จไปได้ด้วยครับ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ ให้ระวังการมีปัญหา มีปากเสียงกัน มีเหตุให้ทะเลาะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี ก็ควรมีสติกับทุกการตัดสินใจ รวมถึงให้ระวังการเสียเงินเสียทอง ถูกหลอกลวง เสียทรัพย์สินไม่ใช่เหตุ หรือเสียของรักไป อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งลัคนามังกร หรือคู่ครองของลัคนามังกรด้วยครับ เดือนนี้อยากให้ลัคนามังกร เน้นการทำบุญ ชวนกันไปถวายสังฆทานด้วยกัน จะเป็นเทียนคู่หรือหลอดไฟคู่ก็ได้ เพื่อเป็นการเติมบุญให้ต่อกันครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ ให้ระวังการถูกหลอกลวงให้เสียใจ เดือนนี้แนะนำอย่าเพิ่งตัดสินใจคบใคร ให้ดูใจให้คุยกันไปก่อนครับ สุขภาพในเดือนนี้ สำหรับท่านใดมีโรคประจำตัว ก็หมั่นกินยาให้ตรงเวลา และให้ระวังเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรน ปวดเมื่อยตามตัว และนอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่สนิท นอนดึก พักผ่อนน้อย ให้ระวัง ไม่งั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะหัวใจได้ครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ให้ระวังในเดือนนี้จะมีโชคลาภ โชคลาภมหาศาล จะได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็จะมีทุกขลาภเข้ามาทันที ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของบริวาร มีเรื่องให้ทุกข์ร้อนใจ กังวลใจ หรือคนนอกนำปัญหาเข้ามาให้หนักอกหนักใจก็ได้ครับ และในเดือนนี้จะมีญาติฝั่งลัคนามังกร หรือฝั่งคู่ครองของลัคนามังกรเดินทางมาเที่ยวหา รวมถึงเดือนนี้ ตั้งใจจะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ก็รีบไปขอพรท่านได้เลยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รออวยพรลัคนามังกรอยู่แล้วครับ ก็อยากแนะนำลัคนามังกร สำหรับบางท่านที่ไม่เคยสวดมนต์ ก็อยากแนะนำให้มาสวดมนต์ แล้วหลังจากนี้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป และจะส่งเสริมให้ลัคนามังกรประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกด้วย หรือท่านใดที่เคยมีปัญหาอยู่แล้ว ก็จะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนามังกร ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ และประสบความสำเร็จ โชคดีมีชัยด้วยนะครับ